สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการใช้ฟีเจอร์ OCR สแกนภาพใบกำกับภาษีซื้อสดนะคะ แทนการคีย์ค่ะ เราไปที่ระบบซื้อค่ะ กดที่ซื้อสดค่ะ กดที่ OCR นะคะ กดเพิ่มค่ะ จากนั้นนะคะ กดอัปโหลดบิลซื้อค่ะ เลือก Choose Image ค่ะ ให้เราเลือกไฟล์ใบกำกับภาษีค่ะ เสร็จแล้วกดบันทึกได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะขึ้นเป็น Wait OCR ค่ะ เราต้องรอให้มันขึ้น Wait Confirm OCR ค่ะ ตอนนี้ก็ขึ้น Wait Confirm OCR แล้วนะคะ เราก็คลิกเข้าไปค่ะ ตรวจเช็คข้อมูลนะคะว่าถูกต้องไหมนะคะ ถ้าถูกต้องเราก็กดบันทึกได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะมันก็จะขึ้นกำลังดำเนินการนะคะ ให้เราไปที่จุด 3 จุดด้านหลังค่ะ กดสร้างเอกสาร ตรวจดูข้อมูลอีกหนึ่งรอบนะคะ เรียบร้อยแล้วกดบันทึกได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะสถานะก็จะขึ้นว่าเสร็จแล้วนะคะ กดกลับมาหน้านี้นะคะ ก็จะขึ้นใบกำกับภาษีที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ ต่อมานะคะเราก็จะปริ้นใบกำกับภาษีนะคะ กดที่จุด 3 จุดแล้วก็กดพิมพ์ค่ะ เซฟเป็น PDF นะคะ กดเซฟได้เลยค่ะ